แกงคั่วหอยขมใบชะพลู หอยขมหรือหอยจุ๊บ เป็นหอยฝาเดียว พบเฉพาะในแหล่งน้ำจืดเท่านั้น มีเปลือกเป็นรูปกรวยรูปไข่ ลักษณะเป็นเกลียวเวียนขวาเรียวขึ้นไปถึงยอดปลายแหลม ให้คุณค่าทางอาหาร มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน ใบชะพลู มีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ รูปทรงคล้ายกับใบพลู แต่มีขนาดใบเล็กกว่า มีสีเขียวเข้ม รสชาติเผ็ดอ่อนๆ ช่วยทำให้เจริญอาหาร ขับเสมหะ และในใบชะพลูยังมีสารเบต้าแคโรทีนในปริมาณที่สูง ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง ขมิ้น พริกไทยดำ พริกแห้ง ข่า น้ำกะทิ เกลือ กะปิ ใบชะพลู หอยขม วิธีทำเครื่องแกง นำพริกแห้ง ตะไคร้ซอย ข่าหั่นเป็นแว่น กระเทียม หัวหอม พริกไทยดำ ขมิ้น เกลือ โขลกละเอียด หลังจากนั้นใส่กะปิ โขลกให้เข้ากันอีกครั้ง นำน้ำกะทิตั้งไฟ เคี่ยวจนน้ำกะทิเดือด ใส่เครื่องแกง หอยขมสับก้นออก ใบชะพลูซอย เป็นอันเสร็จ สามารถปรุงเค็มได้ด้วยเกลือ ปรุงหวานด้วยน้ำตาลตามใจชอบ เคล็ดลับท้ายครัว เนื่องจากหอยขมอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืด ดังนั้นก่อนจะนำมาทำอาหาร ควรล้างหอยขมให้สะอาด โดยนำหอยขมแช่น้ำทิ้งไว้ เพื่อให้หอยขมคลายดินออก แล้วจึงนำมาสับก้นหอย ถ้าไม่สับก้นหอยออก เวลารับประทานจะดึงเนื้อหอยออกมาจากเปลือกไม่ได้